สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ ก็เห็นผมแสดงว่ามีรถมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เราจะมีนัดกันนะ 18:30 น.เรามีนัดที่จะต้องมาดูรถมือสองนะครับ อยู่ข้างหลังผมนะเป็น nissan bigM ฝาแดงนะครับคันนี้เป็นกระบะแคปนะพวงมาลัยเพาเวอร์ด้วยแต่จะมารีวิวรอบคันรีวิวทดลองขับขี่ภายใน เครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะครับเราจะรีวิวกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ เพิ่มเติมตรงไหนคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะปรับเปลี่ยนตามคอมเมนต์เลยนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับคันนี้ไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับ พาไปดูใกล้ๆก่อนไปครับ ไปดูรถกันเลย ก็นี่นะครับเป็นกระบะ แคปนะครับ วันนี้พามาชม nissan bigM ฝาแดงนะครับ เป็นป้ายทะเบียนจังหวัดพิษณุโลกนะครับบน8760 จังหวัดพิษณุโลกนะ เป็นสีเทานะครับคันนี้สีเทาแลมโบนะ แต่ว่าตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับสำหรับใครหา nissan bigM อยู่นะก็มาแล้ว ป้ายทะเบียน พิษโลกนะครับบนนี่นะพิษโลกนะ คู่มือการจดทะเบียนอยู่นี่นะภาษีครับ ต่อมาแล้วครับ5 มค 2567นะครับ5 มกราคม 2567นะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันหน่อยเนาะเป็นรถปีไหนเอ่ยเดี๋ยวขอดูพร้อมกันนะครับเอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะ เอกสารพร้อมโอนนะครับวันจดทะเบียนนะครับวันที่5 มกราคม 2538นะครับคันนี้ จังหวัดพิษณุโลก เครื่อง 2005 นะครับสีเทาสีตรงเล่มนะครับ ดีเซลนะครับคันนี้ BD25 นะครับเครื่อง 2005 นะ โอเคมาเดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนแล้วเดี๋ยว ไปดูภายในดูเครื่องยนต์รายละเอียดราคานะครับเดี๋ยวขอดูรอบๆคันก่อน อันนี้แม็กเป็นแม็กนิสสันนะครับ อ๋อ เป็นแม็กเลยนะ สีเทานะครับ สีดีนะสีน่าจะทำมาใหม่อ่ะสีดี เดี๋ยวขอดูเช็ดสีสักหน่อยนะครับ พยายามลงทุนนะครับ ก้ม ถ่ายให้เห็นกันแบบจะๆนะครับแม็กหน้าแม็กหลังเหมือนกันลายดอกเดียวกันนะครับ เช็ดสี กันโคลน มีแม็กไลเนอร์เรียบร้อยนะครับคันนี้ มีแม็กไลเนอร์เรียบร้อย นี่ไม่มีกันชนหลังนะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ จุดเดียว อันนี้มียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับสำหรับ nissan bigM ฝาแดงคันนี้ดีเซลนะครับ ยางอะไหล่ด้วย แม็กหน้า หลัง ลายเดียวกันนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อย เปิดประตูมาอ๋อคันนี้จอเหลี่ยมนะครับ จอเหลี่ยมนะ เบาะดีครับ เบาะดี กระจกมือหมุนนะครับ ใช้งานได้นะ แล้วเบาะ ดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 554,517 นะครับ ตามคอนโซลนะ เดี๋ยวเปิดกุญแจ ฟังเสียงสักหน่อยเนาะ นะครับ โอ้เปิดกุญแจมาแอร์เย็นเลย แอร์ทำงานเลยนะครับ กุญแจมาแอร์ทำงานเลยนะเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยเนาะ แอร์เย็นเลย อ๋อติดแล้ว อ๋อบิด ติดได้เลยนะอันนี้สตาร์ทง่ายเลยครับ อ๋อบิดนิดนึงก็ติดแล้วครับ ที่ปัดน้ำฝนครับใช้ได้ ใช้ได้ทุก step เลยนะครับ ออกไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้ได้ครบนะครับ แต่ดังนะครับคันนี้ โอเคนะ ไปเดี๋ยวเราจะลองขับขี่กันสักนิดนึงเข้าเกียร์ นี่ครับก็คันนี้พวงมาลัย power นะ เบานะครับ เลี้ยวง่ายนะพวงมาลัย power เบรกดีครับเบรกใช้งานได้ดีเลย นะ เกียร์ถอยครับ เกียร์เขาได้ครบไม่หลุดไม่หลวมครับเกียร์แน่นๆ แอร์เย็น พวงมาลัย power ก็สบายแล้ว เดี๋ยวเขาไปดูเครื่องยนต์สักหน่อยนะ ก็สำหรับคันนี้เจ้าของเปิดราคาที่ 80,000 บาทนะ 80,000 ถ้วนนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับ เบอร์อยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ สามารถโทรมาต่อรองราคาได้นะครับ หรืออยากจะมาทดลองขับขี่ก็ได้เหมือนกันเพชรบูรณ์หล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะ อยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์มานะ เดี๋ยวผมก็จะหามารีวิวให้แบบนี้อีกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ